โอเคเอานะครับ สวัสดีครับผมกาวโพผม newzkung กับเกม Millefiori ใน part ที่ 3 นะครับ ก็เราจะกลับไปย้อนกลับไปตรงที่จุดนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วดูว่าถ้าเกิดเราตอบ ว่าจะจ่ายเงินให้เธอจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเก็บ end ให้ได้ end ที่มันยันๆอ่ะ end ที่มันไม่ดีอ่ะ end ที่มันเร็วๆโหดร้ายหน่อยอ่ะ bad end อ่ะ normal end ก็ได้อ่ะ true end มันตอบผมว่าผมตอบตามที่ผมต้องการ ซึ่งมันตรงข้ามที่ผมต้องการ แล้วผมมันก็ เห็นที่เห็น part ที่แล้วนะครับ คืออะไรวะ คือไม่ได้ต้องการเงินแต่เสือกได้เงินแล้วก็เงินคือทุกอย่างด้วยนะ ก็นะครับ โอเค ผมก็จะพาเจ๊แกไปเดินเล่นแล้วเจ๊แกก็พลามนู่นพลามนี่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำอยู่ตรงไหนยังไง ไม่ได้เกี่ยวเลยจริงๆปะจริงปะ สักวันหนึ่งต้องทำได้มั้งก็ไม่รู้สินะ ผมก็ลองขัดเธอดูหน่อยแล้วกันนะ คิดว่างั้นไหม อะไรของเธอเนี่ย ขัดหรือจะขัดให้เธอยัน <laughs> ยันไม่ยันยันยัง ยังไม่ยันเหรอ เราจะให้เธอยันนะครับ มายันเดเละกันดีกว่านะ โอเค ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจ๊ก็จะพูดถึงเรื่องของ มันก็ดี <laughs> เนียนๆไปก่อนนะ แล้วเธอก็คงจะอะไรของเธอเนี่ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ ไม่สนใจเราเลยไงอ่ะ แล้วเธอก็จะยันนะครับ แล้วเธอก็จะฆ่าเรา แล้วมันก็จะจบแบบ happy ending ครับ <laughs> มันต้องยันสิเกมนี้ต้องเลือดสาดสิวะ ทำหน้าอย่างนั้นใหม่นะ <laughs> รู้สึกติดตาติดใจมากเลยครับผม แต่ยังไม่เป็น part ที่แล้วเนี่ย มา นะ เมนูมาแล้ว สั่งอะไรก็สั่งไป ลองตอบข้อล่างซิว่า มันแฟนซีเกินไปสำหรับฉันน่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอบข้อไหนก็เหมือนเดิม Could careless เธอรู้เปล่าว่าคำว่า could careless มันไม่ถูกต้องนะจ๊ะ ไม่ค่อยเรียน การอ่านใหม่คราวหน้าแล้วกันนะ โอเค อันนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พูดถึงบริกรเช่นเคย ก็ขอข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับ ราคาไม่แพง ตัดสินที่บุกไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เท่าที่ดู แล้วต่อไปก็จะเล่าเรื่องที่น่าสยองขวัญด้วยสีหน้าที่ยันเดเละต่อไปนะครับ แล้วผมก็จะคิดว่าจะอาสาที่จะจ่ายให้เธอแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แล้วสรุปคือเกมนี้ไอ้ที่เราซื้อนมนู่นนี่นั่นมาเพื่ออะไรวะ กดกินได้ป่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูตอนที่ วันที่3อ่ะ น่าจะกดดูได้นะ วันนี้ก็อ่ะ ให้เธอเล่าเรื่องของเธอไปนะครับ มาเล่ารีบๆเล่ามาสิ มันดีเลยนานมากจ้ะ เหตุผลนะเหตุผลนั่น ตาเงาตาหายไปแล้วนะจ๊ะ เห็นเงาในตาฉันไหม ไม่เห็นแล้ว อ่าฮะแค่เพียงสักครั้งแค่หันมาสบตาครั้งเดียว ก็กลัวแล้ว จ้ะพี่ชายฆ่าตัวตายแม่ก็หนีไป ก็เลยอยากจะหนีแต่พ่อก็ ต้องคุมพ่อไว้ให้อยู่ด้วยกันกับพ่อแต่พ่อก็หนีไปฆ่าตัวตายทิ้งหนี้ไว้กองมหาศาลอิสระแล้วแต่ไม่จริงหนี้เต็มเบอร์เป็นร้อยล้านเข้าใจมึงแต่กูไม่มีตังค์ใช้ขโมยตังค์มันก็ไม่ใช่ซึ่งผลตรงข้ามไปแล้วก็ช่างมันเถอะ <laughs> ใจเอาไงวะ ไม่รู้สนใจเราไปต่อครับ จ้าจ้าใจเย็นๆจ้ะรู้ว่าเจ็บก้นจ้ะรู้ว่าต้องหาที่ยืมเงินจ้ะโอเคเดี๋ยวให้ยืมก็ได้จ้ะโอเคปะ โอเคโอเคทำหน้าโหดร้ายขนาดนั้นเดี๋ยวไม่สวยนะจ๊ะฉันช่วยเธอจ่ายก็ได้อะโอเคปะโอเคปะ อ้าวเหมือนเดิมเลยอะไรวะเนี่ยยันเหมือนเดิมเลยอ่ะร้อยล้านก็มีจริงปะไม่จริงหรือจริงก็ไม่รู้ทำหน้างั้นใส่กลัว <laughs> กลัวเว้ยใจเย็นนะเจ๊ เจ๊ใจเย็นเจ๊คณะใจเย็น ดูซิว่าจะเปลี่ยนเอ็นได้ไหมเนี่ยรู้สึกมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ก็คือโกรธเราให้ยืมแล้วก็ไม่สนใจคืออะไร เหมือนเดิมเว้ย เหมือนเดิมเลยแสดงว่าที่เหลืออยู่คือจุดตรงนี้ใช่ไหมวันที่3มันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างคือถึงเราจะตอบอะไรไปก็ไม่ต่างกันหรอวะ What the hell มันต้องมีทางเปลี่ยนแปลงสิ มันคงไม่ได้มี 2n อย่างเดียวหรอกนะ ตอบมันก็ได้ 2n นี่มันไม่ใช่ปะ อ่ะ สนุกดีอยู่กับลิคณะสนุกดีจุงเบยทำหน้างั้นใส่ก็ยังหนุกดีอยู่ ไม่ต้องเครียดเรื่องร้อยล้านนะครับไม่ต้องเครียดอะไรอย่างงี้ ช่างหัวมันไปไม่เกี่ยวกับเราหลับตานอนไปซะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ เพราะช่างเถอะโอเคก็หลับไปอีกวันแล้วก็อุบิเหตุอีกวันนึงนะครับแล้วก็เราจะรวยกันแล้วนะครับ ง่ายจริง โอเคเราจะหาวิธีแก้กันด้วยกันนะครับว่าจะ แก้ยังไงดีวะ ก็ถ้าเปลี่ยนเป็นเอาเงินมันก็เหมือนเดิมบ้างคือผมไม่เข้าใจว่ามัน pattern มันลงกันที่จุดเดียวอะ แล้วมันตอบมันตายได้ไงวะ I don't know you love me and I don't know what will I do next What the fuck ไม่เข้าใจจริงๆฉันไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเองถอดเสื้อแม่งเลยมันไส้ ฉันก็ตอบตัวเองไม่ได้สักทีว่าคนคนไหนที่ต้องการใช่เธอคนนี้หรือ ว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอยังไง อยากรักใครสักคน ไม่ได้เข้าเลยนะ เป็นเพลงรักที่แบบรักใครก็ไม่รู้ครับ ฉันแค่อยากจะรู้หัวใจตัวเองว่ารักแมวตัวนี้ใช่เปล่าสคริปต์เลยแล้วกันนะ ข้ามบทไปถึงบทที่เจอคนนอนเล่นอยู่บนพื้น กับกองน้ำดอยคำที่ <laughs> ดอยคำทั้งแผงแน่ๆเลยโอเคเอาให้ลิคานะดูกันเลยวะ มันต่างกันยังไง <laughs> มันไม่น่าต่าง จริงปะคือ ไม่รู้อะ ลอง หรือมันบั๊กวะ ไม่น่านะ อันนี้เหมือนเดิมครับเรียกรถพยาบาล โอเคให้มันให้ดูแล้วฉันแสดงให้ลิคณะดูถึง passbook ที่ passbook มันคือบัญชีโอเค บัญชีที่มีเงินอยู่200 ล้านเยน แล้ว ตันเลย อะไรเนี่ย เงินจากเงินหอไม่เงิน200 ล้านเลยเหรอ อ่าฮะ อะไรเหรอ นั่นเงินมากขนาดนั้นเลยอ่ะเขามีเงินมากขนาดนั้นนี่ไงกันแน่เหรอ ปนมามั้ง <laughs> เขามีไดอารี่ด้วยอ่านที่อ่าน ที่อ่านฮัลโหลอุ้ย ช็อกแบบให้พ่อแม่ด้วยอ่ะ มันเป็นของครอบครัวของเขาเหรอเนี่ย ฮะแล้ว คุณพระช่วยถ้าเกิดฉันรวยขนาดนั้นแล้วก็ ฉันคงไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้เพื่อที่จะหาเงินใช้หนี้หรอกนะ แล้วเพื่อ แล้วเข้าใจไหมล่ะไม่ใช่แค่คนรวยเท่านั้นนะ เขาก็ยังเป็นกัปตัน เขายังเป็นกัปตันของทีมฟุตบอลแล้วก็มีแฟนด้วยอ่ะ โอ้โหรู้ได้ไงวะเยอะนะ เห็นหรือเปล่าโคจิโร่เธอเห็นหรือเปล่าว่าโลกนี้มันไม่แฟร์ขนาดไหนอ่ะ คงงั้นมั้ง โอ้โห อ่ะเอาไปเลยไปเอาไปเลยไป ไม่ต้องมาใกล้เลยไป ใช่เธอคิดว่าอย่างนั้นแหละดีแล้วนะฉันจะเอาไปแล้วกันนะ ฉันบอกเธอแล้วนะ ฉันบอกเธอก่อนนะแต่ฉันก็ จะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองนะ อ่านนะ ฉันเป็นหนี้ I don't we will ever หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งนะ แล้วก็ลาก่อย <laughs> คือไปเลยเหรอ อันนี้คือไปเลยนะครับไม่ได้วางแผนอะไรทั้งนั้นนะ ในกรณีนั้นนิคณะก็หายไปด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มเสียยิ้มกันแน่วะ อย่างหลังมากกว่านะ นี่มันดีแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่มันแย่กว่าเขาดีแล้วอีกนะครับ นี่เป็นทางเดียวแล้วนะ เสร็จแน่ตอนนี้คงจะลิคณะคงจะเข้าหมดยันเลยแน่ๆเลย เพื่อที่จะช่วยลิคณะจากหนี้ของเธอ อันนะ จบอย่างนี้จะเป็นยังไงต่อนะขอยันให้คนเถอะขอเลือดสาดเลือดสาดอ่ะเกมที่ผมต้องการให้มันยันไม่ใช่เหรอ ไม่กี่วันต่อมาโอเคลุ้นลุ้นลุ้นจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ฉันกิน มื้อเที่ยงที่ร้านราเมงวอด วอด มีทีวีเล็กๆอยู่ใกล้ๆมีข่าวอยู่ข่าว อะไรเอ่ยใครเป็นคนถูกจับตัวเพราะเป็นขโมย ว้าวว้าว ว้าว ลาก่อนเลยคณะอะไรนะ อะไรนะ ฉันเริ่มตัวสั่น ชื่อที่เขียนอยู่ตรงนั้นที่พวกเขาเขียนไว้คือ ลิ ลิ เงียบ Bad End 1ถูกจับ กำเบย เมื่อท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด กำเบย โอเคเคลียร์ไป N1 กันนะครับ Bad End 1แล้วมีต้องมี2มี3มี4ผมจะกลับไปตรงนี้ก็ได้วะ มันก็ใกล้ๆที่เดิมเลยนะแล้วผมก็จะ skip บทตรงห้องนอนไปนะครับแล้วกลับไปที่ ตรงที่ถูก รถชนเหมือนเดิมแล้วก็ไปดูแมวเหมือนเดิม <laughs> รถชนเหมือนเดิมแล้วก็ทำ ไม่ให้เงินตอนแรกแต่ว่าตอนหลังเลือกข้ออื่นแทน ซึ่งมันก็แทบไม่ต่างกันเลยถ้าที่ผมคิดดูนะ ก็ต้องมีจุดหักเหที่อื่นแน่ๆแหละผมขอหาซิว่าตรงไหนบ้าง ทำไงโอเคเราเลือกที่จะ เอาไปให้ชายคนนั้นเหมือนเดิมนะครับ ผมสงสัยว่าทำไมตอนที่เราให้ชายคนนั้นแล้วทำไมถึงมีเลือกคือถ้ามีแบบว่าสองข้อข้อหนึ่งแบบให้ข้อหนึ่งไม่ให้เข้าใจนะแต่ให้สองข้อนี้ไม่เข้าใจจริงอ่ะ วอตเดี๋ยวปวดหัวเลยอ่ะ ก็เป็นของเขาเราก็ไม่ให้ถูกแล้วถูกแล้วใช่เลยกับให้เขาเหมือนเดิม ประเด็นคือหลังจากนี้นะครับมันคืออะไร อันนี้ก็เรียกรถพยาบาลเช่นเดิมแล้วเราก็ถ้าเราตอบอีกข้อหนึ่งล่ะ โอเคเอาเงินเขาไว้เถอะ มันดูไร้กาจเหมือนเดิมไม่ต่างกันนะมันเขาว่ากันแน่เหรอเธอ ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดอ่ะ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเลือกข้อนี้ อ่าฮะไอ้นี่ไอ้หมอนี่รวยอ่ะ ทำคดีอย่างนั้นได้ไงอ่ะเธอ ดูเลขตัวเลขซะแล้วเธอจะเปลี่ยนใจก็จะเหมือน bad end หนึ่ง <laughs> ไม่ต่างกันเราให้เราวางแผนก่อนนะครับเดี๋ยวคิดดีๆก่อนว่าจะทำไง <laughs> โอเค ผมว่า bad end 2น่าจะอยู่ตรงที่เลือกว่าจะเอาเงินหรือไม่ตอนท้ายๆใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจ <laughs> คือถ้าเราไม่เอาถ้าเราเอาเงินแล้วมันจะได้ normal end เหรอวะหรือยังไง คือมันตรงข้ามที่ผมเลือกทุกอย่างเลยไม่เข้าใจตัวเองผมเลยงงตอนนี้ จะเป็นไงต่อ วางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะโอเคหรือเปล่า เธอยิ้มหน่อยสิไม่เห็นเธอยิ้มนานแล้วนะ ทำหน้างั้นก็กลัวเป็นนะรู้ปะ โอเคก็เล่นแสดงบทเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็เนียนๆนะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้วก็ หลายวันต่อมา โอเคได้ยินเสียงไซเรนนะครับอันนี้บทเหมือนเดิมเหมือนที่ได้ True Ending นะครับ ถ้าเรียก Millefiori จะมี end อื่นหรือเปล่า แต่ประเด็นคือทำไมเราเรียกชื่อเธออย่างนั้น ตอบถึงจะถูกต้องหรือเปล่าไม่ถูกแต่มัน True Ending ได้ซะอย่างนั้น เอามาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ เด็กคณะนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว แต่ไม่กี่ วันต่อมาก็เห็นปลอดภัยดี <laughs> อ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมตอนนี้ก็ ไปต่อนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ซึ่งน่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะถึงเราตอบข้อนั้นไปตอนแรก โอเคไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ถึงเวลาแล้ว โดนจับหรือไม่ไม่น่าโดนหรอกนะ โอเคได้เงินมาแล้วนะครับ จะช่วยในแผนเธอแล้ว เธอจะให้ฉันบ้างหรือเปล่านะ อ่ะสวัสดี เรียก Millefiori จะเป็นไงวะ Millefiori เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้น จุดเปลี่ยนแปลงน่าจะอยู่ตรง ตอนที่จะขอเงินส่วนแบ่ง ตอบเย็บ ตอบว่าใช่ขอได้สิ ฮะ ตบอะไรมามีเสียงตึกตึกตึกส่วนแบ่งกับเธอเหรอ โอเคตอบว่าใช่จะเป็นยังไงต่อไปเธอจะยันหรือไม่ เธอจะยันแล้วใช่ไหมเธอยันแล้วใช่ไหมเธอขมวดยันแล้วใช่ไหม รู้เปล่าว่าเหมือนเดิม <laughs> ฉันนี่เหมือนเดิมใช่แต่ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิ ฉันคิดว่าฉันให้เธอก็ได้กันนะ 5,000 เยนโอเคไหม เออ น้อยจุงเบย แต่ ฉันไม่คิดว่าฉันไม่อยากจะเห็นหน้าเธออีกแล้วอ่ะ เธอก็ ห้ามมาคุยกับฉันอีกต่อไปนะ ไล่ซะอย่างนั้นอ่ะ คนที่เห็นกับเงินนี่มันแย่ที่สุดเลยอ่ะใช่เห็นด้วย เห็นด้วยแต่ว่าเธอ เฮ้ย หลังจากพูดคนนั้นไปก็เธอก็หายตัวไปในเมืองเข้าไปในเมือง อ่าฮะ ฉันหวังว่าจะได้เจอเธออีกครั้งหนึ่งนะ อ่าฮะ ฉันผิดหรือเปล่าที่ฉันคาดหวังว่าเธอจะให้รางวัลฉันน่ะผิด ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันจะกลับไปที่ที่ฉันอยู่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนทั่วไปนะ อ่าฮะ วันเวลาที่น่าเบื่อนั่นน่ะจะกลับมาอีกเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย อืมฮึ ยังไงต่อจบแค่นี้เหรอหรือว่าจะมีมันยังไม่ยันน่ะต้องมียันยันสิ What the hustle and bustle of the city ring loudly จู่ก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากในเมืองเหรอ What the เฮ้ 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 Bad End 2 separation แยกจากกัน ฮะ มันจะมี normal end เปล่าวะ ไม่ผมยังขาด end ที่มันเป็นยันๆอยู่อะไม่มีทางที่มันจบแค่เนี้ยแต่มันจะไปยังไงต่อวะ เดี๋ยวขออนุญาตหากันนะครับผมไม่รู้แล้ว โอเคไปหาข้อมูลเพิ่มมานะครับปรากฏว่ามันจบแค่นั้นฮะ มันอ้าวยันแค่นี้เหรอ นึกว่าจะมีมากกว่านี้สิ โอเคก็มีแค่3 ending นะครับก็โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามชม Millefiori ใน part ทั้ง3 part นะครับก็พบกันใหม่กับซีรีส์อื่นในคราวหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้แหละครับไปลาบ๊ายบาย อะไรของนายอ่ะฉันไม่ได้พูดสักหน่อยอ่ะลาแคปประจานแป๊บ ฉันว่าฉันได้ยินนะ ลิสได้เปิดลำโพงงั้นเหรอ เฮ้ยใจเย็นก่อนก็เธอไม่ตะโกนดังขนาดนั้นนี่นะไม่เกี่ยวสักหน่อย ก็นายถามฉันนี่นะเลยฆ่านายลิสเอ้า